สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเดินทางออกจากด่านช่องเม็กนะครับคุณผู้ชมเนี่ยออกมาจากด่านช่องเม็กนี่นี่สปป.ลาวครับถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่เลยอืมแล้วมีมอไซค์รับจ้างคือจังบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะอืมส่วนใหญ่สิเป็นมอไซค์เนาะพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเพิ่นก็เอิ้นว่ารถจักรนะครับ
ไม่สีชอบ
ตอนนี้ก็รถตู้ก็เข้าคิวกันอยู่นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นน่าสิเป็นป้อมตำรวจลาวนะครับพี่น้อง โอ้กำลังกินข้าวกันบ่ในห่อข้าวเหนียวกันมานี่อันนี้ห้ามผ่าน นี่ครับพี่น้อง ฝากตอนพี่น้องยามมื้อเช้าครับ นี่ครับ อี พี นี้ นี่ภาพโอ้อเมซอนพี่น้องอเมซอน นี่นี่อเมซอนก็มีเด้ออยู่ประเทศลาวนี่ โอ้คักแท้กำลังเฮ็ดวิหารเด้นี่ครับพี่น้องกำลังสร้างวิหารนะครับฝั่งนี้ โอ้สวยแท้ภาษีหม่องนี่โอ้อันนี้ห้านขายเครื่องครับพี่น้องนี่เป็นร้านขายของนะครับฝั่งนี้นี่ถนนหนทางใหญ่ๆครับพี่น้องถนนใหญ่แต่ว่าเราวิ่งเลนขวานะครับทางฝั่งลาวโอ้ภูเขางามแท้ไทยลาวเต็มที่เปิด เอ อี ซี ติดต่อกันง่ายเนี่ยครับอืมมุ่งหน้าสู่น้ำตกตาดฟานฝากตอนพี่น้องครับเมื่อนี้โอ้ได้มาเที่ยวเอ่อสปป.ลาวนะครับถนนหนทางเพิ่นก็ใหญ่เด้จากช่องเม็กเข้าไปโอ้เป็นเมืองกำลังพัฒนาครับคุณผู้ชมกำลังสิเฮ็ดถนนทางฝั่งกำลังก่อสร้างถนนแปดเลนพี่น้องเคยมาบ่ครับ
ไม่คืนบัตรเขาไม่คืนบัตร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขานะครับทางฝั่งนี้
ของเก่าทำไมอ่ะ
โอ้สวยงามสวยงามตอนนี้เพิ่งเพิ่งเดินทางออกจากตัวด่านนะครับช่องเม็กเมื่อกี้ก็กลับไปสแตมป์พาสปอร์ตสองเทื่ออืม โอ้ น่าจะเป็น น่าจะเป็น cargo store ของนะครับ
อ่านไม่ออกค่ะก็พอเดาได้แล้วแบบ
โอ้อาคารสวยมากเลยครับ อาคารอะไรเนาะนี่เนาะ ด่านครับ ด่าน ด่าน
เริ่มเลยแบบ
นี่ครับ เจอด่านแล้วครับตอนนี้ ก็เก็บภาษีภาษีธรรมดานะครับ
หรือว่าไปไหน
อืม ลาวเวียดนะครับ
อ่า
ธงชาติ
รวมกัน
อืม ตอนนี้สมาชิกเราก็เริ่มถ่ายพงถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวมาอวดกัน เคยมาไหม
ไม่เคย
ยังไม่เคยมาใช่ไหมครับ
ยังไม่เคย
นี่ครับ สาวกรุงเทพ กรุงเทพไหมครับ เป็นคนกรุงเทพนะครับ กรุงเทพทั้งสองคนเลย นี่พี่น้อง อ่านมาจากไหนเนาะ อ่านบ่ออก กรุณา ไปเที่ยว ไปเที่ยวอหย่างน้อนี่เนาะ พี่น้อง
ไปเที่ยวละคัน
อ๋อ กรุณาไปเที่ยวละคัน
เพื่อความปลอดภัยทรัพย์สิน
เพื่อความปลอดภัย ในทรัพย์สิน บริษัท
และตัวท่าน
และตัวท่านเอง โอ้ ครับ นี่ครับ ต้องให้พี่ยุทธอ่านซอยด้วยนี่ครับ พี่ยุทธเคยมาอยู่ทั้งพี่ป่ะครับ
อ๋อพี่ก็
เออ
พี่ก็เรียกอะไรเดาเดาเดาศัพท์เอา
อ่านได้ เดาเอาเนาะตรงสื่อคล้ายๆกันนะครับ ทางฝั่งไทย
เดาศัพท์เอา
เอ่อ รถก็ รถตู้เนี่ยก็ เอ่อ สแตมป์พาสปอร์ตรถนะครับคุณผู้ชม พาสปอร์ตรถ ถ้าทำพาสปอร์ตรถก็ ห้าสิบห้าบาทนะครับ จะได้เล่มเป็นสีม่วงๆนะครับ
บางทีบางอย่างบางคำก็อ่าน
อืม เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปถ่ายทอดบรรยากาศทางฝั่งลาว
จริงๆคำว่ากรุณา
อ๋อกรุณาเหรอคะรู้ว่ารู้อะไร
ผู้สาวบ่เคย เพิ่นบ่เคยเห็นนะครับ เพิ่นบ่เคยมา นี่ก็
จริงๆคำว่ากรุณานี่ไม่น่าไม่น่าไม่ได้ใช่ภาษาลาวแล้วไม่เคยได้ยินนะกรุณา
คน คนละคัน
ไม่ใช่
อื
ภาษาเรา
เนาะไม่มีนะเขาไม่น่า
โอ้คนอยู่ในตู้นะครับ
หรอก
เจ้าหน้าที่อยู่ในตู้ สีส้ม ขนาดอยู่ลาวยังมีสีส้มครับพี่น้อง
อืม
<laughs> เออ สีส้ม ไทยลาวสีส้ม
อะไรจริง
นะครับ เนี่ย ขั้นตอนออกมาจากด่าน ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดนาทีแล้วนะครับ เพื่อจะวิทย์มองนี่ไปกันประมาณ
ข้ามแดน จะเป็น
อ่า สิบนาทีนะครับ
แบบ
อืม อืม ไปครับ
เดี๋ยวมันจะขึ้น ฉุกเฉินฉุกเฉินนะ คล้ายๆกับว่าต้องโทรฉุกเฉินเท่านั้นเลย
เราเข้าตู้ เอสี่
ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด พอมันขึ้นว่าฉุกเฉินมันถึงจะ
ไปแล้ ว
ปิดไฟหมดก็จบแล้ว
ไปแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ เจริญนะครับแถวนี้ งาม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  สวยสวยน่าจะเป็นแหล่งอุตสาหกรรม ทางฝั่งนี้ต่อไปนะครับในอนาคต โอ้โห โอ้ ผู้เบิ่งก็สิปวดหัวอยู่เด้ครับ <laughs> โยกโยกเยกเยก นี่ นะครับพี่น้อง ฝากต้อนพี่น้องนะครับ กับบรรยากาศของ สปป.ลาวในวันนี้นะครับ โอ้ บ้านเรือนก็เหมือน เมืองไทยนี่แหละครับ แต่ว่ายังมีกลิ่นอายของความเป็นฝรั่งเศสนะครับ สังเกตจาก บริเวณประตูบ้านนะครับ ประตูบ้าน ยังมีกลิ่นอายของฝรั่งเศสนะครับนี่ แต่บางบ้านก็เหมือนบ้านคนไทยอีสานทั่วไปนะครับ นี่มีร้านขายเครื่องนะครับ ร้านขายเครื่องก็คือร้านขายของ อืม บรรยากาศสองฝั่งข้างทาง ถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ดู โอ้ วัดสวยงามครับพี่น้อง
หมดแล้ว
โอ
S S O S เท่านั้นคือฉุกเฉินเท่านั้นเลย
้ สวยงาม
มันเขียนว่าฉุกเฉินเท่านั้นแปลว่า
ไม่ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นแล้ว
อ้าวยังขึ้นไหมครับ ขึ้นยังมีไหมครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ฉุกเฉินเท่านั้น
นี่ ฝากตอนพี่น้องใน อี พี นี้นะครับ กับการเดินทางข้ามมาทางฝั่งช่องเม็กเพื่อที่ไปเที่ยวท่องเที่ยว ที่ประเทศลาวนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับ ในการ รับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็มีอีหยังที่แนะนำก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ